ฝั่งเล่นเป็นผีมันต้องแบบว่า
ต้องคนละคนละ channel กัน
ไม่ไม่มันต้องมันต้องนัดกันดีๆพวกผีอะแบบว่าแยกพอแยกออกมาปุ๊บก็แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บพร้อมกันให้แบบว่า เรียกอะไรอะ incapacitate
อืม Crucifix smudge โอ้โห smudge ยาก smudge ง่ายมาหมดเลย
คัดเอาอยู่นู่น เออว่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวจะได้ส่งแมนไปสู่สุคติ
จอห์นแอนเดอร์สัน
เออ
จอห์นเอนเดอร์สัน เฮียแต่เมื่อวานเนี่ยแม่งทุเรศจริงตอนกูเล่นเป็นผีอะเฮียกูไปกดผิดคือเปิดประตูให้แม่งไอ้สัตว์
ฮะ
ตอนกูเล่นเป็นผีเออ
อ๋อ อ๋อดบดนนะ
เออแล้วแม่งวิ่งวิ่งออกไปกันแบบว่าไม่ไม่กลัวฟ้ากลัวดินเลยกูยืนอยู่หน้าประตูนะ
<laughs>
มันก็วิ่งออกไปเลยเว้ยแบบวิ่งวิ่งวิ่งต่อหน้าต่อตากูเลย คือกูล่าไม่กูไม่กูไม่รู้ว่า
ใครใคร
skill Nemesis มันมีอะไรเว้ยกูก็เลยเดินแบบไม่ไม่ได้ใช้ skill เลย
เอาแล้ว มึงไม่ไปดูรีวิวมันก่อนเหรอ
ไม่ได้ดูกูลองเล่นดูไงรอพวกมึงตอนกินข้าวอ่ะทุ่มนึงอ่ะ
ไปดูไปดูกูจำได้ว่ามันจะมี ต่อยใช่ไหมแล้วก็ จะมีแบบว่า กดทีหนึ่งให้ยื่นหนวดออกมาแล้วมึงเอาหนวดฟาดเว้ยหนวดหนวดฟาดแล้วเหมือน
อ๋อ
feel เหมือนแบบจะติดพิษอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกูทำไม่เป็นเลยเมื่อวานแม่งเลยยิ้มกันเลยสัตว์
ทำไมข้างล่างไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีอะไรแหละ
กระดงกระดูกลองไอกระดานไม่มีเลย
ดูแล้วนะไม่มี
ไม่มี พอมาเล่นอันนู้นแล้วพอเล่นอันนี้รู้สึกเกมนี้มันแบบสบายสบายอ่ะ
สบายดิ
สบายจนกูหลับตรงนี้มาแล้วอ่ะใช่บ้านนี้ปะ
บ้านนี้แหละบ้านนี้แหละไอ้เหี้ย
เออที่กูนอนตรงเนี้ยที่กูนอนรออะ
นี่ครั้งแรกที่มึงจำถูก
กูก็ไม่รู้หรอกเห็นโซฟาพูดไปเรื่อย
ไม่มีอะไรเลย
ไอ้เหี้ยวิบนะไอ้สัตว์กูอุตส่าห์สั่ง ยำแซลมอนมาไอ้สัตว์
เออ
อาจจะกินตอนเล่นเกมไอ้สัตว์แม่งมาเทกันเฉย กับแบบเออเล่นไปแล้วก็กินไป
ชิล
กูกูว่าในห้องหน้าบ้านนั่นแหละชิลชิลไม่มีปัญหา
รู้ได้ไงอะ
เพราะว่าก็ก็เดินไปทั่วบ้านแล้วมันไม่มีอ่ะ ห้องหน้าบ้านนี่มีประวัติเยอะด้วย
จริงๆเดินเดินไปน่าจะ เฮ้ยโอ้โหกระดูก
ถ่ายรูป
น่าจะแบบโหวกเวกโวยวายหน่อย เพราะเสียงดังแล้วผีมันจะชอบแบบว่ามี activity
มึงจะให้กูโวยวายอะไรวะมันไม่มีที่อะไรให้โวยวาย
เพิ่งเข้ามาฮะ feel ยังไม่มา
เออ อ๋อนะ
อ่า
ไอริชี่ก็ยังไม่เข้ามาจะโวยวายอะไรอ่ะ
นั่นดิ
ไม่มีอยู่
แปลกแปลกที่ลิชชี่ไม่มา ลองสังเกตแบบว่ามีของตกอะไรตรงไหนหรือเปล่าไง
ได้ได้ จะช่วยดูให้
เฮ้ย
ไฟดับไฟดับใครใครกด
ไฟกระพริบไฟกระพริบไม่มีไม่มี มันเล่นไฟ
ไม่มีไอ้นั่นอยู่ไหนอะ
อะไร
ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ
อยู่ข้างล่าง
ลงรถลงรถลงรถ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ไม่เห็นมีนะ
ดู something
กูว่านะ quest กูว่านะตาเนี่ย quest ไม่ต้องทำหรอกตอบให้ถูกก็พอละ
Ghost do something
มากูถามเอง do something ไปถามข้างหน้าห้อง Where are you Where are you Nancy ชื่ออะไรนะ
จอห์นเนี่ย
จอห์น Where are you แต่ว่านี่ลูกสาวมันชื่อแนนซี่
รู้ได้ไง
นี่ไงไอสัตว์ นี่ไง
ไหน
เดินเข้ามาดูเดี๋ย เนี่ย
เออว่ะไอ้เหี้ย <laughs>
Where are you Nancy เผื่อพูดชื่อลูกสาวมันมันจะแทงใจดำ
มันชื่อจอห์นแอนเดอร์สัน
จอห์นแอนเดอร์สัน Where are you
จอห์นจอห์นจอห์น
จอห์นวิก
จอห์นจอห์น จอห์น do something จอห์น
จอห์น Where are you
จอห์น do something
จอห์น do something จริง do some ตอน
เฮ้
จอห์นแอนเดอร์สัน Where are you
เอาเทอร์โมมิเตอร์มาดีกว่า
เออ
Where Where are you John นี่อยู่ไหนกันวะข้างล่างเหรอ
อยู่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าหน้าห้องห้องเนี้ยห้องเนี้ยกูถามอยู่ ไอ้เหี้ยคือไม่มีสัญญาณเหี้ยเลยเว้ย
เอ้ย
เหมือน
ไอ้
มันกระพริบไฟอย่างเดียวแหละ
สัตว์เอ้ยหยิบผิด
เดี๋ยวกูลองถามในโรงรถแล้วกัน จอห์น Where are you จอห์น Where are you ไม่ให้
เหมือนจะไม่ใช่พวกห้องหน้าบ้านนะ
ก็นี่ก็เดินทั่วแล้วอะ อี เอ็ม เอฟ ไม่ร้องเลยอะสักก็สักก็แตดหนึ่งก็ไม่ร้อง
สักกะแตก
แมนมึงอย่าลืมให้น้องมึงซ่อมให้นะเว้ย Left four Dead อะ
หาอะไรวะนะ
กลัวไม่ใช่ฝั่ง
แต่คอมมึงน่าจะได้อะเพราะว่าถ้าเล่นดบโดนได้มันน่าจะได้อะ
โหได้อยู่แล้ว Left four Dead เกมแม่งเก่าจะตาย
เออเกมแม่งไม่มีอะไรเลย เกมตั้งแต่สมัยตอนกูเรียนพีไอ้เหี้ยไปนั่งเล่นหลังมอ
ทำไมไม่เจอที่หนาวเลยวะ
ลิชี่
ชื่อเหรอ
โอ้โหลงรถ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 
ลิชี่มาแล้วไอ้เหี้ยชูสองไอ้เหี้ยกล้องมึงชัดขึ้นไหมเนี่ยลิชี่
ไม่รู้อ่ะ
ลงรถลงรถเลยลงรถเลยลงรถ
ฮะ
เหมือนมึงเปลี่ยนกล้องอ่ะ
เลย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออกล้องแม่งชัด
ลงรถเลยแดนลงรถไปเทสลงรถเลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแชร์เดี๋ยวกูแชร์ให้ลิชี่ดูก่อน
มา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  one second โอ
ที่ไหนวะ
เค Shadow
ได้ไปไหนวะ
ไปหาลงรถเนี่ยกูหาไม่เจอ
ลงรถอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัตว์มา
เอาไอ้สัตว์เลย้
ไอ้เฮียเอ ยไอ้เฮียแดนไอ้แมนเล่นทีหลังมึง
เข้ามาเข้ามา
แม่งจำได้แล้วนะ
ไอ้แค่กูเดินก็เสียเวลาแค่แป๊บเดียวมึงทำไมอ่ะกูก็หาไม่เจอจริงๆอ่ะ
โอ
ก็กูชอบหลงทางมึงก็รู้อยู่ Where are you ค้างเลยสัตว์
ปิดไฟเล่นไอ้สัตว์
Where are you
ยู
ค้างเลยเย็ดเค Spirit Box ค้างอ่ะ
ค้างเป็นไงวะ
มันมันแบบมันจะขึ้นเลขเดิมเว้ย
เขาเปิดกูเปิดไฟกูเปิดไฟ
มันจะไม่วิ่งอ่ะมันจะขึ้นเลขเดิม Where are you
ปิดเปิดใหม่ได้ปะ
ได้แต่ค้าง กูสังเกตหลายทีแล้วเจอผีมันจะค้างอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงเหมือน ไอ้นี่เลย ไอ้
อะไรอ่ะ
เสียงฝีเท้า
ก็พวกกูเนี่ยเดินกันมั่วหมดเลย
เดินกันให้ฟัก
เออ
งั้นงั้นออกไปก่อนเดี๋ยวปิดไฟแล้วเดี๋ยวถามอีกที
เดี๋ยวนะกูขยับกางเขนกูขยับกางเขนหน่อย
ออกไปยัง
โอเค
Where are you
ไปดูออฟนะ
Ghost do something จะอุ้ยดูดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
มันมันทำที่รถแค่
เออมันกด กดไอ
กุญแจ
ไอ้กดกุญแจ
มีออฟไหมจ๊ะ
ไอ้หัว
Show yourself
เอ้ยมีออฟมีออฟ
สมองเหลือเท่าไหร่วะ
เอาไง
อ่าไอแมนเหลือหกสิบ
แมนออกมาก่อนออกมาก่อน เพราะว่ากูว่านะมันไม่ตอบไปแหละ
เฮ้ยก๊อฟออฟออฟอยู่ทางช่วงแบบฝั่งซ้ายของรถแบบว่าตรงรถเลยอะมุมมุมประมาณล้อล้อหลังซ้ายอะ
มึงก็ไปทำเองเด็ก
ได้ออฟแล้ว
มีออฟอย่างเดียวอ่ะไม่มีเฮียอะไรเลยใช่ไหม
เออตอนนี้ได้ออฟอย่างเดียว
ดูสมองกูเดชสัตว์แล้วก็ไม่เตือนด้วยนะ
อ้าวเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นพ่อมึงไอสัตว์ตะกี้แมนถามสมองเลยเท่าไหร่
ก็ไอแมนเหลือหกสองไงกู
เอ้า
กูลืม <laughs> ไม่ได้ลืมลืมลืมกูหากู
แล้วมึงไม่ดูของกูด้วย ลืมแม่ลืมเฮียอะไรจอมันใหญ่เบ้อเร่อเท่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
เว้ย
เซิ่งสม สมัต
ซีสัวตา
เนี่ยไม่มีผู้นำแล้วทำอะไรไม่ค่อยได้เลยวะ
เออไอวิบไม่อยู่แล้วมันแบบ ไม่ค่อยมีคนสั่ง
ลองลองไปสะส่องหาลายนิ้วมือตรงประตูดิ
ประตูไหนเมื่อกี้กูเดิน
ประตูลงรถประตูลงรถ
ลงรถอ่ะ
ส่องทั่วเลย แต่เดินทางนี้
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วกูกูคุณส่องไฟเฉยๆไอ้เฮียถ้าขนาดถ้าถ้าขนาดนี้จำไม่ได้ก็เฮียแล้ว
<laughs> เฮีย นี่มันเฮียอะไรกันครับเนี่ย
เมื่อกี้มันบอกว่าออฟอยู่แถวนี้ว่ะ
เนี่ยกูส่องรอบรถเลยนะ
Where are you
เนี่ยรอบรถไม่มี
งั้นแมนมึงย่อเลยเดี๋ยวปิดไฟ
ไม่ไม่ดูตรงประตูอะ
เนี่ยประตูรถ
เนี่ยส่องในประตูเนี่ย
ประตูไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
นี่
เออเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยมองไม่เห็น
แม่งไม่มีลายมือเลย
อ่ะดูว่าเดี๋ยวนะ
Where are you
กูเห็นออฟแถวแถว วางบนรถได้ป่าวะมองเห็นป่าวะ
John Where are you
เนี่ยส่องให้
Show yourself
ไม่ไม่ ประประตูเนี้ยมีปะมันประตูเนี้ย
ไม่มีส่องก็บอกว่าไม่มีบอกไม่มีมึงดื้อจังวะ
ไม่มีเหรอ เอองั้นไม่เป็นไร
ส่องแถวนี้ดิมีไหม ปิดไฟก่อน
ไม่มีเลย
ไม่มี
จุดสมัติ
Where are you Nancy
ไม่ไม่ใช่นันซี่
ไม่ก็พูดชื่อลูกมันเผื่อมันจะกระตุกตอบ
เอ้ยเขียนแล้วเขียนแล้ว
เขียนตรงไหนวะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายเอากล้องมาถ่ายหนังสือหน่อย
ไหนวะ ก็อยู่ในห้องนี้แหละ
อืมอยู่ในห้อง
ตรงนั้นแหละตรงนั้นน่ะ
Where are you
อุ้ยเย็ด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 ถอยมาแดนมันหันแดนไอแมนมาไอแมนมาอุ้ยเย็ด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 
Where are you?
โดนแล้ว
ไอเหี้ย เอ้าเฮ้ยไอเหี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยสัตว์
ไอหมูปิดอ่ะหมูปิด ดีแล้วปิดปิดดีแล้ว
ฮะ
ปิดปิดพอดีกูเลยกูกำลังจะเลี้ยวเข้าเลย
ไอเหี้ยโทษโทษโทษ โทษ
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยตายอนาถสัตว์ เหี้ยตายท่าโคตรอนาถเลย
ไม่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 
เมื่อกี้
ไม่ความความเหี้ยคือมันมาสปอนหน้าประตูนี่เว้ยมันไม่ได้สปอนลงรถ
เออ
แล้วแล้วเราวิ่งวิ่งวิ่งใส่มัน
เออปกติ
ต่อให้ต่อให้มัน spawn ลงรถกูก็ไม่โดนเพราะกูถามอยู่ในตู้ล็อกเกอร์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมันก็แล้วแต่คนเปล่าวะเทคนิค
คือปกติ
มีอะไรนะ ghost writing
มันจะ เออ คือ
แล้วอะไรอีก
เอากดออฟ
ออฟ อุ้ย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 
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
เหี้ยเหี้ยแม่เหี้ยแม่หันหันหัน
มันมันมัน
เอาแล้วมึงไม่ออกมา
ลืม
ไอ้เหี้ยเขาออกมากันหมดแล้ว
เอาไปหาอยู่ในรถ
อยู่ในโรงรถอยู่ในโรงรถ
เดี๋ยวล็อกรถอยู่
อยู่ในโรงรถ
เป็นผู้ชายอ้วน
เออแบบใส่ใส่เสื้อแบบเหมือนแบบ คนขายหมูอะ
ถือขวานถือขวานถือขวาน
เหมือนคนขายหมูอะ
เออจริงเหมือนเหมือนอะ
มึงเอา GoPro ไปไหม เออคนขายหมูเดินไปแล้วออกแล้วออกจากโรงรถแล้ว
ถือมีดอยู่ในโรงรถกำลังจะเดินไปทางไอ้หมู
เอาแล้วอยู่ในตู้ด้วย
กำลังเลี้ยวแล้วกำลังจะเปิดตู้ เปิดตู้อ่ะเฮ้ย
ยังเอ้ยเอ้ยไม่เปิดว่ะ มันเดินผ่านไปเฉยเลย
กลับกลับเข้าโรงรถแล้วน่าจะหมดเวลา เฮ้ยมันเลี้ยวเลี้ยวกลับวะ
โดนไอ้หมูโดน
ไอ้เหี้ยนานอยู่ มันลงไปชั้นล่างแล้ว มันลงไปชั้นล่าง
เหี้ย
เฮ้ยหมดหมดแล้วหมดแล้ว ไอ้หมูเกือบโดน
ไอ้เหี้ยคือตกใจสัตว์ตะกี้นี้ หมายถึงรอบแรกนะ
ดีนะ
ไอ้เหี้ย
ดีนะมัน spawn ในรถ เอ้ยในโรงรถ
เหี้ย
ขาดอะไรบ้าง spirit box ว่าไม่ใช่
หมดเลยอ่ะ
ว่าไม่ใช่โยไก ไม่ใช่ไม่ใช่ฮันตู
เฮ้ย quest ไม่ผ่านสักอันเลยอ่ะ
เออไม่ต้องผ่านหรอกไม่ให้โยไกไม่ให้ฮันตูเหลือแค่เฉดกับยูเล
รู้ได้ไงว่าไม่ใช่โยไกไม่ใช่ฮันตู
ก็มันไม่ตอบเร็วๆปิดเร็ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยูเลเพราะว่ามันไม่ฟีด
เออไง
แล้ว
แล้วตอบอะไรอ่ะ
E E M F นิ่งปะ
เยมันก็ไม่ร้องเลยเลย
มึงเอาเอาเอาตอบอะไรอ่ะตามมึงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
Spirit Box เหรอ
เฉดไม่ใช่
Fingerprint ไม่มี
อ่ะแล้วแต่ใครจะตอบอะไรตอบเลยใคร
Freezing
กู
ตอบอะไรตอบเลย
กูเดาโยไก
โอเค
ไอ้เหี้ยหยาบสัตว์ตะกี้ตกใจปิดประตูใส่แมน
ตอบเชดเหรอ
กู โถทุเรศ
<laughs> เอาเฉด
ทุเรศเฉดว่ะ
ใช่ป่ะกูตอบถูกกูถูกเหรอวะ
เฉด
เฉดเฉด
เพราะว่ามันมีแค่สองอันเว้ยอันที่สามมึงไม่ต้องเดา
เฉด
ใช่ป่ะ
หึ
เฉดเฉดคือขาดอะไรวะ
ใช่ใช่
spirit box อะ
ไม่ไม่มีมีมีแค่สองอันเว้ย เฉดคือมีแค่สองอันมีแค่เขียนกับ กับ Ghost Orb
เอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมีสามดิ
เออ
แล้วเฉดคืออะไรอะ
กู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 เลือกกูเลือก Ghost Orb สามสองอันอะ แล้วก็ ไลท์ Writing หนึ่งอัน
มันไม่มันต้องมีอีกอันหนึ่งเว้ย
กูเลือกซ้ำอ่ะมันเอามันเลือกเฉดอะ
เออถ้า ถ้ามึงถ้า ไม่ไม่ถ้ามึงกด next ต่อไปมันจะมีตัวอื่นอยู่อีกเว้ย
ไม่มีว่ะกู
มันมันไม่มีอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเลือกซ้ำไง
เหรอวะ
อืม
เออแต่ว่าแต่ว่าคือจริงๆอะมันต้องมีถ้ามันไม่เลือกซ้ำ